ใครเคยมีความฝันว่าอยากได้เก้าอี้เกมมิ่งเอาไว้นั่งเล่นเกมในห้องกันบ้าง วันนี้เนี่ยพี่โพนี่จะพาเพื่อนมาไขความลับใหม่ เป็นที่ซ่อนเก้าอี้เกมมิ่งสีรุ้ง กระเป๋ากระต่าย แว่นตา เสื้อผ้า และก็หูฟังกระต่ายสุดน่ารักกัน นอกจากนี้ยังมีอัปเดตใหม่ เป็นท่าทางเด็กน้อยและก็ท่าทางสัตว์เลี้ยงต่างๆอีกด้วย ท่าทางเหล่านี้เนี่ยจะน่ารักสักแค่ไหน แล้วไอเทมลับใดจะถูกใจเพื่อนๆกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ วันนี้ก็วันเสาร์แล้วนะ ทำอะไรดีวะ ก็เหมือนเดิมไง เล่นเกมดีกว่าชึบชึบชึบนะ เล่นเกมอะไรดี เล่นเกมดนตรีดีกว่า นี่นี่นี่ รู้สึกแบบว่าตอนนี้เนี่ยก็เที่ยงแล้ว เล่นเกมจนเหนื่อยเลย หาอะไรดูดีกว่าซีในอินเทอร์เน็ตอะชึบ เฮ้ย ทุกคน ดูเหมือนว่าจะมีข่าวใหม่ เขาบอกว่ามีเก้าอี้แจกฟรีด้วยเป็นเก้าอี้เกมมิ่ง แถมยังเป็นสีรุ้งอีกอ่ะ อุ้ยสวยมากเลยทุกคน แต่ว่าจริงหรือหลอกเนี่ย เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดีกว่า นี่ไปพิสูจน์กันเลย นี่ เดี๋ยวพี่โพนี่พาไปพิสูจน์กัน กดปุ่มนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใส่โค้ดกันนะ ชึบ เลื่อนไปเลย แล้วก็กดปุ่มนี้ โอเค โค้ดที่เราจะมาใส่กันเนี่ย จะเป็นแบบนี้เลย RBOWFREE แล้วก็กด redeem เลย แบบนี้ทุกคนมาดูซิจริงหรือหลอก ว้าว โอ้ my god นี่มันมีของขวัญมาจริงๆด้วยทุกคน เฮ้ย อยากรู้แล้วอ่ะ จริงหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่ามีเก้าอี้เกมมิ่งนะ แต่ว่ากล่องแค่นี้เนี่ย มันจะไปใส่เก้าอี้ได้ยังไงอ่ะทุกคนดูดิ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะ ชึบ อู้ โอ้ my god มันจริงด้วย นี่เก้าอี้เกมมิ่งจริงๆเหรอเนี่ยหุยดีใจอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ชอบเก้าอี้เกมมิ่งแบบนี้มากเลยอ่ะ ขอนั่งดีกว่าชึบ เฮ้ย แล้วถ้าเรานั่งอยู่ที่หน้าโต๊ะคอมล่ะจะเป็นยังไงดูสิ นี่ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บเลย แล้วก็มานั่งตรงนี้ ว้าว สุดยอดเลยทุกคน แบบนี้เนี่ยนั่งสบายสบาย เบาะนุ่มมากมากเลยอ่ะ เอ้ย แถมยังน่ารักอีกอ่ะ ดูดิ สีพาสเทลสีรุ้งเต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ้ย แล้วในกล่องเนี่ยมันยังมีอะไรอีกอ่ะ มาดูซิ นี่ อุ๊เหมือนกับว่าจะเป็นกระเป๋ากระต่ายนะ เรามาดูกันดีกว่า นี่กระเป๋ากระต่ายเหรอชึบ อู้สวยเหมือนกันนะเนี่ย กระเป๋ากระต่าย ว้าว แล้วมีอะไรอีกอะเฮ้ย ดูเหมือนจะเป็นแว่นตาเลยอะชึบ วู้เป็นแว่นตาจริงด้วยทุกคน ว้าว หมดแล้วกล่องนี้ ไม่อยากจะเชื่อ จะใส่เก้าอี้เกมมิ่งเข้ามาได้ด้วยโหย นั่งสบายอีกต่างหากนะเนี่ย อย่างนี้ก็เล่นคอมเพลินเลยดี แต่พี่โพนี่เนี่ยมีอะไรจะบอกเพิ่มด้วยนะ เอ๊ะเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่า มีเสื้อผ้าฟรีแล้วก็หูฟังเนี่ยเป็นรูปกระต่ายสีรุ้งด้วยอีกต่างหากนะ เดี๋ยวพี่โพนี่พาไปดูกันเลย บอกเลยเพื่อนๆต้องถูกใจแน่นอน เพราะว่ามันฟรีด้วยนะ นี่กดปุ่มด้านขวาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็เข้ามาพิมพ์โค้ดกัน กดตรงนี้นะแล้วก็พิมพ์แบบนี้เลย เลน B แบบนี้ แล้วก็พิมพ์ต่อคำว่า gift G I F T แบบนี้เลย แล้วก็กด redeem ชื่อเต้นเต้นเต้นทุกคนของขวัญมาแล้วค่ะ เป็นของขวัญชิ้นที่2นะ นี่เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องของขวัญชิ้นที่2กันดีกว่านะ มาดูกันเลยชึบว้าว นี่ไง หูฟังกระต่าย สีพาสเทลสีรุ้ง น่ารักมาก ดูสิ น่ารักกระเป๋าอ่ะ แล้วก็มีเป็นกางเกงด้วยนี่ชึบว้าว แล้วก็เสื้อด้วยนะ นี่จะใส่ให้ดูเลยอะชึบ เป็นยังไงทุกคนชอบกันไหมหูดูสิพี่พลเนี่ย แต่งแบบนี้นะ เป็นสีพาสเทลทั้งตัวเลยอ่ะ น่ารักมากทุกคน ให้กี่คะแนนบอกเลย ชุดนี้ทั้งชุดนะ รวมทั้งเซ็ตเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ย พี่โพนี่ให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยจ้า โอ้โห อยากจะเดินไปแบบนี้ ไปหาเพื่อนๆกันเลยทีเดียวเชียวนะ ไม่อยากไปไหนแล้วอ่ะ อยู่แต่ในห้องได้ไหมอ่ะ นั่งเก้าอี้สบายสบายเล่นคอมนะ เล่นเกมทั้งวันไปเลย แต่เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าว่าอัปเดตใหม่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ความลับนะ เขายังมีเป็นท่าทางสัตว์เลี้ยง แล้วก็ท่าทางเด็กอนุบาลด้วย เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ มาถึงแล้วจ้ะทุกคนไปหาเด็กอนุบาลตัวน้อยกันดีกว่า เอ๊ะ นี่ไง เด็กอนุบาลตัวน้อยพี่โพนี่เจอแล้วหวัดดีจ้ะหนูน้อยสวัสดีค่ะงางางา พี่สาวสวัสดีจ้านี่ พี่โพนี่นะอยากจะเห็นท่าทางท่าใหม่ของหนูอ่ะได้ไหมจ๊ะได้เลยครับได้เลยผมจะคานนะครับนี่อาชีพอาฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจัง เอ้ยแล้วหนูยืนได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้หนูจะลองดูนะพยายามยืน พยายามยืนไม่ได้อ่ะ <laughs> อ๋อแบบนี้นี่เอง อันนี้ก็คือท่าทางใหม่นี่เอง เป็นท่าทางพยายามที่จะยืนนั่นเองนะ แล้วก็เป็นท่าทางเล่นไปมาแล้วก็หัวเราะคิกๆนั่นเอง แบบนี้นั่นน่ารักมากๆเลยอ่ะ อันหนูจะเอาไปเล่นนะอุ้ยเป็นไงทุกคนชอบไหมท่าทางอันใหม่ของเด็กน้อยนะ ต่อไปเราไปดูกันดีกว่าว่าท่าทางสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเล ย เราจะมาที่นี่เลยทุกคนจะเป็นที่ขายของสัตว์เลี้ยงนะ นี่ มาถึงแล้วจ้ะทุกคนไปกันตรงนี้เลย ว้าว สัตว์เลี้ยงเต็มไปหมดเลยดูสิ มีน้องกระต่ายด้วยอ่ะดู ว้าว น่ารักฝุดๆเลยเฮ้ยแบ๊วจัดๆเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญตามสบายเลยนะ หนูพาน้องหมามาเล่นนะ น่ารักจังเลยค่ะน้องหมาของหนูเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ของพี่โพนี่นะคะ มีกระต่ายน้อยด้วยอ้อยน่ารักจังเลยค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ชื่อบุ๊บบิ๊บค่ะ เป็นกระต่ายน้อยนะ บุ๊บบิ๊บทักทายหน่อยสิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น่ารักไหมล่ะ น่ารักจริงๆด้วยค่ะ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันดีกว่าว่าเจ้าน้องบุ๊บบิ๊บเนี่ยเจ้ากระต่ายนะคะทำอะไรได้บ้างนะ นี่ว้าวแบบว่าเราสามารถเต้นนะคะ เต้นอะชืบอะชืบอะชืบโยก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 อุ้ยฟังเพลงไปด้วยนะคะ แล้วก็น้องกระต่ายน้อยเนี่ยก็ขยับมือขยับเท้านะคะ เล่นไปกับเราด้วยดูสิ มีทั้งแบบกระดงกระโดดนะคะ กระโดดเล่นเนี่ยได้ด้วยนะแบบดีจงดีใจอะทุกคน แล้วก็นี่เฮ้ยน่ารักจังลูบหัวลูบหัวนะคะน่ารักมาก เอ๊ะบูปิ๊บก็ชอบหรอ นี่ แล้วก็มีท่านี้ด้วยเอ้ยหัวเราะหัวเราะแบบว่ามีการกระทรงกระซิบนะคะ ทุกคนมีการแบบเงี่ยหูฟังอะไรแบบนี้อ่ะน่ารักฝุดๆไปเลย พี่โพนี่เนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ เป็นท่าเต้นอันนี้เนี่ยมันน่ารักมากเลยทุกคนดูดิเฮ้ยขยับไปมาขยับไปมานะชืบชืบชืบนะคะ ทุกคนดูสิแบบว่าตรงนี้เนี่ยก็มีท่าน้องหมาเลียเราด้วยนะ แล้วก็ท่านี้เลยอะชึบชึบชึบคุยกับน้องหมานั่นเองจ้าเฮ้ยน้องหมากำลังตั้งใจฟังเลยนะเนี่ยดูสิน่ารักเปล่าอะเต้นเต้นเต้นยังไงยังไงนะคะ พี่โพนี่เนี่ยก็ชอบท่าเต้นน้องหมานะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากๆเลยทุกคนดูดิอะชึบนี่หมอบนะเอ้ยดีใจดีใจนะคะ แล้วก็มีแบบว่านี่ shake hand หน่อยนะ แล้วก็นี่เลยเอ้ยกอดกอดนะคะลูบหัวลูบหัวน่ารักมาก น้องหมาก็ไปแล้วนะคะทุกคนมาดูน้องแมวกันดีกว่านะมีอะไรให้เราเล่นเนี่ยคล้ายๆกันเลยทุกคนดูดิเอ้ยลูบหงลูบหัวนะคะ เหมือนกันเลยนี่ แล้วก็มีแบบว่าเป็นแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอุ้มน้องแมวนะคะ แล้วก็ลูบหัวทุกคนดูสิ แล้วก็อันสุดท้ายนี่โอ้ยน้องแมวหลับแล้วเนี่ยเราก็แบบอุ้มเอาไว้ธรรมดานะคะทุกคนเอ้ยแล้วก็หันมามองน้องแมวว้าวหัวใจเต็มตาเลยทุกคนเพราะว่าหลงรักนะคะ น่ารักไหมทุกคนสำหรับอัปเดตใหม่นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากนะจ๊ะ พี่โพนี่เนี่ยชอบมากๆเลยอ่ะ แบบอุ้มน้องแมวแล้วดูดิทำหน้าทำตาเอ้ยปิ๊งปิ๊งนะคะ หลงรักน้องแมวนะ แล้วก็แบบว่าเป็นท่านะคะที่เราเนี่ยสามารถเล่นกับเจ้ากระต่ายน้อยได้ด้วยนะ กระโดดชึบชึบน่ารักฝุดๆเลยทุกคนดูดิ แล้วก็เต้นได้ด้วยนี่ เพื่อนๆนะคะชอบท่าไหนกันบ้างเนี่ยลองบอกพี่โพนี่หน่อยนะ แล้วเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ยถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าคะ บอกเลยพี่โพนี่ให้เซตนี้นะคะ 10 เต็ม 10 ไปเลยจ้า